หมุน เฮ้ยแสงมาเต็มนะแสงมาเต็ม อ่าลองชาร์จชาร์จชาร์จ test นะครับ test ระบบ test ระบบ อ่าตอนนี้เป็นสีเขียวนะ ถ้าชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าไหม ปึ๊บอ่าสีแดงนะครับ ไฟสีแดงนะครับชาร์จเข้าแบตเตอรี่เรียบร้อย หานี่ออกนะ นี่ โอเคสำเร็จนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาซ่อมโคมไฟ ใส่หัวยี่ห้อ Yage นะครับ Y G U W ศูนย์ สี่ ตัวนี้นะครับเห็นว่าใช้งานได้สิบชั่วโมงเลยนะ นี่นะครับ คุณภาพสูงนะ กำลังหลอดสิบวัตต์นะครับ ซึ่งเจ้าของเขาเสียดายนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้ดี ตัวนี้ ที่ผมเช็คดูเนี่ยก็มีอาการบอร์ดไหม้นะ ตำแหน่งตัวนี้นะครับเป็น Diode อ่านี่นะครับ จุดนี้เป็น Diode นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูก่อนนะว่า อาการเสียของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่าผมจะลองจับ คู่นะครับกับแบตเตอรี่ อ่านี่นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าต่อตรงนะไม่ผ่านบอร์ดนะครับไฟ นะครับออกเต็มนะครับไฟออกเต็ม นี่นะครับไฟไฟออกเต็มเลยนะครับ อ่าต่อไป test ระบบชาร์จนะ test ระบบชาร์จนะครับ อ่า นี่นะครับอะแดปเตอร์ของเขานะจะ มีไฟนะครับอยู่ที่ อ่า สี่จุดสอง โวลต์นะ สี่จุดสอง โวลต์ นี่นะครับ ศูนย์จุดห้า บวกลบนะเปอร์เซ็นต์บวกลบแล้วก็เป็น อ่าไฟ ดี ซี นะครับห้าร้อยมิลลิแอมป์นะ อ่าผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ test นะครับไฟ ปัจจุบันก่อนที่ชาร์จนะครับ อ่าโดยโดยการใช้มิเตอร์เข็มเอ่อมิเตอร์มัลติมิเตอร์นะครับ มิเตอร์เข็มเนี่ย อ่าผมไม่ได้ติดมาด้วยนะตัวนี้น่าจะดูง่ายกว่านะครับ ทำการแตะเข้าไป แตะนะครับ อ่าไฟนะครับ นี่นะครับอยู่ที่ สามจุด ศูนย์เก้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จนะครับลงบอร์ด ว่าไฟกระแสที่ชาร์จเนี่ยมันเข้ากับ ชุด ถ่านไหมชุดแบตเตอรี่ไหมนะครับมากด ก็เสียบชาร์จเข้าไป ทีนี้ ลองวัดดูนะครับถ้าไฟมาสี่โวลต์เนี่ย การชาร์จนะครับแสดงว่าเข้า อ่าไม่เข้านะ ชาร์จก็ไม่เข้านะครับชุดนี้ ในเมื่อเขาชาร์จไม่เข้าเราก็มาหาในบอร์ด เรามาหาในบอร์ดนะครับว่า ไฟมันอยู่จุดไหนนะครับ อ่า อ่าตำแหน่งนี้นะครับ เอาไฟตำแหน่งนี้เนี่ยจ้ำเข้ากับแบตเตอรี่นะ นี่นะครับ อ่าเอาไฟตำแหน่งนี้เนี่ยจ้ำเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ อ่า ไฟไม่มาชุดที่ขาตรงนี้นะครับ ไฟชาร์จไม่เข้านะครับเราเอาไฟนี่นะครับสายต่อสองเส้นนะครับแทน ชุดแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ถ้าเราต่อสายชุดเดิมของเขาเนี่ย เมื่อ test แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับเรามาดูกัน อ่า ผมใช้คีมปอกสายนะ อ่า ปอกสายให้ยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวบักกีใหม่นะอาจจะได้เปลี่ยนสายนะครับ นี่ อ่า ความสว่างของแสงนะนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมา กดเปิดมันดูนะ อ่าชาร์จก็ไม่เข้านะ โอเค ต่อไปมาเปิดสวิตช์นะครับ อ่า แต่ไฟนะครับ เวลาเปิดเนี่ย มีอาการติดดับนะครับ ไฟจากที่แบตเตอรี่เนี่ยมา ที่หลอดไฟด้วยนะ มานะครับแต่ไม่ต่อเนื่องนะ นี่นะครับติดติดดับดับนะ อันนี้ผมเปิดสูตรนะ ขยับขยับสายดูสายน่าจะมีปัญหาด้วยนะฮะ นะ อ่าทีนี้ เนี่ยครับ แสงไฟมานิดเดียวนะ ไฟมานิดเดียว โอเค เรารู้นะครับว่าเมื่อเสียบสายชาร์จเนี่ย ไฟมันเข้าชุด อ่า บอร์ดของหลอดไฟนะครับ แต่ไม่เข้าแบตเตอรี่นะ ความจำเป็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไฟมันต้องวิ่งเข้าหาแบตเตอรี่นะ นี่คือความเป็นจริงนะ อ่า เราแกะเช็คดู อ่า เห็นว่าตำแหน่งขานะครับ สั้นกับยาวไม่เท่ากัน เห็นไหม อ่า อันเนี้ยมันต้องแทงลงไปนะครับ อ่า ขาที่เข้าบักกีไว้เนี่ย อ่า ตัวนี้ครับ มันสั้นนะครับ ผมต้องบักกีลง ดันมันขึ้นมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ผมแก้ไปรอบนึงแล้วนะครับ Diode ตรงนี้นะครับ ขาดไป ผมก็เลยหาอะไรมาเปลี่ยน อ่ะ ทีนี้ลองเสียบดู เสียบรันระบบปกติของเขานะครับ ถ้าไฟแรงปกติก็ใช้ได้นะเราจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยแค่ขามันไม่เท่ากันนะครับ ช่อง Connect นะครับ มันไม่เท่ากันก็มีผล โอเค แสงมาอ่อยๆนะ อ่ะ ลองหมุนดู อ่า ก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ อ่ะ ลองเสียบสายชาร์จนะครับ เสียบสายชาร์จนะอ่า เดี๋ยว เฮ้ย มาแล้ว แสดงว่าตำแหน่งนี้นะครับ มีปัญหา นี่นะครับ ขยับปุ๊บแสงมาเต็มนะ แสงมาเต็มนะครับ อ่า จุด Connector นะ Connector ตรงนี้มีปัญหา อ่ะ ทีนี้ เราจะทำการวัดหากระแสที่ชาร์จลงนะครับ ว่าเขาลงมาที่ตัวของแบตเตอรี่ไหม อ่า ปรากฏว่ามันไม่ลงนะครับ ไม่ลง อ่ะ เราต้องเอาไฟจากชุดเนี้ยลงแบตเตอรี่ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะชาร์จ อ่ะ ทำการแก้นะครับ ชึบชึบชึบ ผมจะทำการตัดขั้วออก เช็คขั้วนะครับ อ่าชุดนี้ อ่าไฟมาประมาณนี้ เราจะเอาแบตเตอรี่เข้าชุดตรงที่ชาร์จนะ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ อ่า ตะกั่วเหลวนะครับ ใส่เข้าไป อ่า สายตรงนี้ยาวไปนะครับ อ่า ติดละ อ่ะ ทีนี้ ไฟมาแล้วนะฮะ อ่ะ ลองปิดดูว่ามีผลไหมฮะ อ่า ปิดได้ ปิดได้นะ แล้วก็ ลองชาร์จดูนะ ว่าไฟลงแบตเตอรี่ไหม ต่อไปเราจะวัดดูนะครับ ว่าไอ้ที่เราจ้ำแบตเตอรี่เข้าไปชุด ชุดนี้นะครับ ว่าไฟมันเข้าไหมนะ อ่า วัดดูนะ อ่า ลองทำการปิด ปิดนะครับ ปิด ปิดดู อ่า ดูนะครับ ถ้าไฟมันค่อยๆชาร์จนะ อ่า มันจะค่อยๆขึ้นนะ เห็นไหม สามจุดศูนย์เก้า นะ เดี๋ยวรอมันสักพักหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าอะแดปเตอร์นะครับ อ่า มีสถานะไฟขึ้นเป็นสีแดงนะ ถ้าถอดออกนะครับ เป็นสีเขียว อ่า นี่ก็คือสถานะการชาร์จ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ครับ เมื่อรอสักพักเนี่ยจะเห็นว่ากระแสไฟนะครับ เริ่มชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้วนะ ลองดูนะ ลองดูนะ นี่เห็นไหม สามจุดสองสาม นะ อ่า ไฟเข้าแล้วนะ แสดงว่าชุด Connector นะครับ จุดนี้เนี่ย เสียนะครับ แล้วก็ขาของมันก็ไม่ดีด้วย อ่า เปลี่ยนก็ใช้ได้นะครับ นี่ ออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการบักกีคืนนะ จุดนี้นะครับ บักกีนะ ไฟ ดี ซี แนะนำให้บักกีนะครับ เพราะว่าสายอ่อนด้วย โอเค บักกีแล้วนะครับ ร้อย อ่า เอาแค่ไม่หลุดนะ แล้วก็พันเทปเลย จบงานได้นะครับ แบบนี้ อ่า อ่ะ ทีนี้ก็ประกอบนะ ก็หมุนน็อตคืนนะครับ หนึ่งตัวตำแหน่งนี้นะ อ่า เรียบร้อย ประกอบประกอบนะ อ่ารอบแรกผมก็ไม่ได้เป็นคนแกะนะครับ <laughs> แต่คนคนซ่อมเนี่ยเป็นผมเฉยเลยนะ คนซ่อมก็เป็นผมเฉยเลยเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ ปิดฝานะ โอ้ ฝานี่เขาน่าจะงัดแตกเลยนะครับ อ่า เอากาวหยอดก็น่าจะดีนะครับ อ่า มีจุกนะ จุกหมุน เฮ้ย แสงมาเต็มนะ แสงมาเต็ม อ่า ลองชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ test นะครับ test ระบบ test ระบบ อ่า ตอนนี้เป็นสีเขียวนะ ถ้าชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าไหม ปึ๊บ อ่า สีแดงนะครับ ไฟสีแดงนะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่เรียบร้อย หานี้ออกนะ นี่ โอเค สำเร็จนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะ วิธีการเช็คไฟนะครับ ระบบไฟ อันนี้เป็นของคนที่ทำสวนยางนะ มาฝากผมซ่อม ก็ ตัวนี้ก็น่าจะ อ่า ใช้งานได้ดี เขาถึงนำมาให้ผมซ่อมนะ อ่า สิบชั่วโมงเลยนะครับ อยู่ได้นานนะครับ